นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังรู้จักตัวแลนไหมครับ ตัวแลนหรือว่าที่คนภาคกลางรู้จักกันในนามตัวเงินตัวทองนั้น ตามธรรมชาติของมันสัตว์ชนิดนี้จะทำหน้าที่เป็นผู้กำจัดซากสัตว์ทั้งหลายที่ตายลง เพื่อไม่ให้ซากสัตว์เหล่านั้นกลายเป็นสิ่งปฏิกูลกลางป่ากลางเขา ด้วยพฤติกรรมและนิสัยดังกล่าวของมันนี่เองหลายคนก็คิดว่าตัวแลนเป็นสัตว์ที่น่าขยะแขยงน่ารังเกียจเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าหากมองกันตามความเป็นจริงเราจะพบว่าสัตว์ชนิดนี้ นอกจากจะไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครแล้วมันกลับมีประโยชน์ต่อธรรมชาติอย่างเหลือเชื่ออีกด้วย แม้ว่าตัวแลนจะถูกมองว่าเป็นตัวสกปรกน่ารังเกียจไม่เป็นมงคลสำหรับบ้าน หากก็ยังมีหลายคนที่นิยมรับประทานเนื้อของมัน โดยผู้มีรสนิยมรับประทานเนื้อตัวแลนมักจะให้เหตุผลในความชอบว่า เป็นเพราะเนื้อแลนมีรสหวานเนื้อแน่นเคี้ยวนุ่มลิ้นกว่าเนื้อหมูเนื้อไก่หลายเท่า ส่วนจะเป็นจริงอย่างที่เขากล่าวกันหรือไม่เนี่ยก็ไม่รู้นะครับ แต่จะอย่างไรก็ตามเรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ครับ เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับผู้ที่มีพฤติกรรมนิยมชมชอบในรสชาติของเนื้อแลน ได้หันมาฉุกคิด แล้วก็หยุดรับประทานเสีย เพราะว่านอกจากเนื้อของมันจะมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคมากมายเหนือไปกว่าเนื้อสัตว์ทั่วไปแล้ว บางครั้งมันอาจจะมีผลร้ายต่อผู้บริโภคและผู้จัดหาอย่างชนิดที่เราเองก็ยังคาดไม่ถึง คุณประดิษฐ์ไปซื้อสวนยางไว้ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูล ด้วยความที่ตัวเองมีงานประจำทำให้ไม่สามารถจะไปดูแลสวนยางได้โดยตัวเอง ก็ จำต้องจ้างคนงานจากจังหวัดพัทลุงมาทำสวนยางให้ ซึ่งหน้าที่ของผู้ทำสวนยางนั้นก็ไม่มีอะไรมากคือเริ่มตั้งแต่ลุกขึ้นมากรีดยางในตอนหัวรุ่ง แล้วก็เก็บน้ำยางไปขายในตอนสายของวัน หรือว่าบางครั้งเมื่อสังเกตเห็นว่าถ้าสวนยางมีวัชพืชงอกงามมากเกินไปก็ถากถางออกไปเสีย ปีหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยให้ต้นยางทีหนึ่ง กับส่วนแบ่งจากรายได้คนละครึ่งกับ คุณประดิษฐ์ที่เป็นเจ้าของสวน งานนี้ก็ถือว่าไม่หนักหนาสาหัสอะไรมากนัก แต่ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าจังหวัดสตูลเป็นจังหวัดประเภท ฝน8แดด4คือหมายถึงหน้าฝนจะมีระยะเวลายาวนานปีหนึ่งจะกินเวลาเกือบครึ่งปี ดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเมื่อสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างนี้ในบางเดือนชาวสวนยางจะกรีดยางได้แค่ครั้งสองครั้งเท่านั้น ซึ่งรายได้เพียงแค่นี้ถ้าหากว่าเขาไม่หาอาชีพเสริมไว้บ้าง ครอบครัวต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอน ดังนั้นลูกจ้างของคุณประดิษฐ์ก็ได้เล็งปัญหานี้เหมือนกัน เมื่อไม่มีรายได้จากงานประจำอย่างหนึ่งที่พอจะหารายได้เพิ่มให้ครอบครัวก็คือการหาสัตว์ป่าไปขายให้พ่อค้าสัตว์ป่าที่มาจากหาดใหญ่ การหาสัตว์ป่าในจังหวัดสตูลทำได้ง่ายมาก เนื่องจากประชากรของจังหวัดมากกว่า80%เป็นชาวมุสลิม ตามหลักศาสนาอิสลามสัตว์ป่านั้นรับประทานไม่ได้เพราะผิดหลักคำสอน อีกทั้งสมัยนั้นกฎหมายต่างๆยังไม่มีการบังคับใช้อย่างเข้มงวดอย่างเช่นปัจจุบัน ก็ทำให้การล่าสัตว์ไปขายแบบข้ามจังหวัดนี่ทำได้ไม่ยากนัก และการล่าสัตว์ของลูกจ้างของคุณประดิษฐ์ก็มีวิธีหลากหลายมาก ไม่ว่าจะดักด้วยกรงโดยใช้เหยื่อล่อหรือว่าการดักด้วยแร้ว หรือวิธีที่ต้องลงแรงหน่อยก็เห็นจะเป็นการใช้หมาล่าแล้วให้คนเอาปืนยิงเอาแต่วิธีนี้ต้องใช้คนหลายคนในการโอบล้อมสัตว์ที่ต้องการจะล่า การกระทำของเขาคุณประดิษฐ์ก็ไม่ได้ห้ามปรามหรือทักท้วงแต่ประการใด เพราะรู้อยู่เต็มอกว่าการมีอาชีพเสริมประเภทนี้มันยังดีกว่าที่เขาจะไปลักขโมยของคนอื่น ซึ่งมันผิดทั้งกฎหมายและศีลธรรมแต่คุณประดิษฐ์ก็รู้สึกรันทดใจไม่น้อย ที่เมื่อเห็นสัตว์ต่างๆที่เขาล่ามาได้ถูกจับแล้วก็ถูกส่งให้พ่อค้าคนกลางในลักษณะทรมาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตัวแลน เหตุที่รู้สึกสังเวชมันก็คงมาจากได้ไปเห็นตอนที่เขาจับตัวแลนมาได้แล้วเขาจะไม่ฆ่าให้มันตายทันที แต่เขาจะเอาขาของมันไขว้หลังเข้าหากันจากนั้นก็ใช้เล็บเท้าของมันจิกลงไปในโคนเล็บเท้า ของอีกตัวหนึ่งการกระทำเช่นนี้จะทำให้ตัวแลนไม่กล้าขยับตัวหนีเพราะว่าพอครั้งใดที่มันขยับเท้าก็จะรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาทันที มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณประดิษฐ์ทนไม่ไหวก็เลยลองถามเพื่อหยั่งเชิงไปว่าทำไมจะต้องทำอย่างนี้ ทำไมไม่ฆ่ามันให้ตายแล้วก็แล่เนื้อส่งไปให้เขาหรือไม่ก็จับตัวเป็นๆแล้วยัดใส่กระสอบป่านไปก็ได้ไม่น่าจะต้องจับมันมาทรมานทรกรรมอย่างนี้เลย คำอธิบายที่คุณประดิษฐ์ได้ยินถึงกับทำให้อึ้งทีเดียว เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าหากแล่เนื้อแลนแล้วส่งไปในลักษณะเนื้อแปรรูป เนื้อแลนจะมีรสชาติเหม็นคาวแล้วก็ไม่สดไม่นุ่มลิ้นไม่เป็นที่ต้องการของลูกค้า หรือถ้าจะจับตัวเป็นๆแล้วยัดใส่กระสอบป่านไปก็เกรงกรงเล็บที่แหลมคมของมันตะกุยกระสอบจนขาดแล้วก็หนีไป อีกทั้งการจับตัวแลนเป็นๆยัดใส่กระสอบเนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยากพอสมควร และพอคุณประดิษฐ์ถามต่อไปอีกว่าแล้วทำอย่างนี้ไม่กลัวบาปกรรมจะตามติดตัวไปเหรอเจ้าหมอนั่นถึงกับหัวเราะกากออกมาอย่างอารมณ์ดี พร้อมกับพูดบอกว่าทุกวันนี้ชีวิตเขาต้องเผชิญกับบาปกรรมไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว ลำพังไอ้แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เขาไม่ใส่ใจหรอก ส่วนมันจะตามตัวไปยังชาติหน้าหรือเปล่าเขาไม่อยากคิดถึงเพราะว่าไม่รู้ชาติหน้าจะมีโอกาสได้เกิดเป็นคนอีกหรือเปล่า ก็เป็นอันว่าเมื่อได้ยินเขาพูดอย่างนั้นคุณประดิษฐ์ก็เลยต้องยอมจำนนโดยปริยายแล้วก็ไม่คิดไปวุ่นวายกับเขาในเรื่องดังกล่าวอีกเลย กระทั่งอยู่มาวันหนึ่งลูกจ้างคุณประดิษฐ์คนนี้ได้ขออนุญาตกลับบ้านที่พัทลุง ซึ่งคุณประดิษฐ์ก็ยอมให้ไปเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะทำได้ แต่ก่อนที่เขาจะเดินทางคุณประดิษฐ์ก็ไม่วายเตือนให้ระมัดระวังในการนั่งรถ เนื่องจากถนนหนทางในสมัยนั้นยังคงเต็มไปด้วยหลุมบ่อขรุขระ อีกทั้งกว่าที่จะไปถึงพัทลุงเขาต้องต่อรถถึง3ต่อด้วยกัน คือเริ่มจับรถจากอำเภอละงูไปลงที่3แยกฉลุงแล้วก็ต่อรถจาก3แยกฉลุงไปลงที่4แยกคูหา เสร็จแล้วเขาจะต้องต่อรถจากตัวเมืองไปถึงบ้านเขาอีกกี่ต่อก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อลูกจ้างคุณประดิษฐ์ได้ออกจากละงูพักใหญ่ยังไม่ถึงอำเภอท่าแพเขาก็เคลิ้มหลับไปอย่างเคย แต่ทันใดนั้นเองก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อปรากฏมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งโผล่พรวดออกมาจากซอยแล้วก็วิ่งตัดหน้ารถประจำทาง คันที่ลูกจ้างคุณประดิษฐ์โดยสารมาด้วย อารามตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้โชเฟอร์รถโดยสารตัดสินใจหักพวงมาลัยหลบมอเตอร์ไซค์คันนั้นได้อย่างหวุดหวิดแต่ถึงกระนั้นด้วยความกระชั้นชิดของเหตุการณ์แม้จะหักหลบรถมอเตอร์ไซค์ได้แล้ว ปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นจนได้เมื่อโชเฟอร์ไม่สามารถบังคับรถไปในทิศทางที่ต้องการได้ เมื่อเป็นอย่างนี้สารถีผู้มีหน้าที่บังคับรถก็จำต้องปล่อยให้ทุกอย่างเลยตามเลย รถที่บรรทุกผู้โดยสารมาเกือบเต็มคันพุ่งพรวดลงไปในคูน้ำตื้นๆข้างถนน แล้วก็ลงไปเอียงกระเทเร่สงบนิ่งอยู่กับ กองมูลดินข้างคูน้ำนั่นเอง พอทุกอย่างสงบลงแล้วโชเฟอร์ก็ลงมาจากรถพร้อมกับเริ่มสำรวจถึงความเสียหายที่เกิด ขณะที่เขาตรวจตราไปรอบๆก็พบว่ารถของเขานอกจากสีที่ถลอกเล็กน้อยกันชนยุบเข้าไปพอประมาณแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่เสียหายกว่านี้ และเมื่อโชเฟอร์สอบถามผู้โดยสารซึ่งขณะนี้ได้ออกมาจากรถหมดแล้ว ทำให้ได้ความว่าไม่มีผู้โดยสารคนไหนได้รับบาดเจ็บมากมายจะมีบ้างก็แค่หัวร้างข้างแตกเท่านั้นเป็นอันว่าปัญหาของโชเฟอร์ในตอนนี้มีอยู่ทางเดียวก็คือจะจัดการกับรถที่อยู่ในคูน้ำยังไงดี แต่ยังไม่ทันที่โชเฟอร์จะจัดการกับรถที่อยู่ในคูน้ำ พลันกลับได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของใครบางคนดังมาจากเบาะส่วนหลังของรถ ครั้นพอนึกขึ้นมาได้ว่าน่าจะยังมีผู้โดยสารหลงเหลืออีกเขาก็รีบวิ่งไปยังต้นตอของเสียงดังกล่าว แค่เพียงที่เขาเข้าไปถึงบริเวณต้นเสียงก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า ภาพของลูกจ้างของคุณประดิษฐ์นอนเลือดท่วมตัวและส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด เพราะแขนทั้งสองข้างนั้นโดนรถที่เอียงอยู่ข้างคูน้ำหนีบติดอยู่กับมูลดินขณะเดียวกันหน้าอกก็โดนหนีบติดอยู่กับเบาะนั่งผู้โดยสาร กว่าจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมาได้เวลาก็ปาเข้าไปเกือบ2 ชั่วโมง ซึ่งผลที่เกิดจากอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้ลูกจ้างของคุณประดิษฐ์ถึงกับต้องสูญเสียแขนไปหนึ่งข้าง เนื่องจากแขนข้างนั้นโดนรถทับเป็นเวลานานทำให้เลือดไม่สามารถจะไปเลี้ยงเนื้อเยื่อบริเวณดังกล่าวได้เป็นเหตุให้หมอจำเป็นต้องตัดทิ้งไปในที่สุด ส่วนอีกหนึ่งข้างแม้จะใช้งานได้แต่ก็ไม่ถนัดนัก จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณประดิษฐ์ยังสรุปหาเหตุแห่งการเกิดไม่ได้ว่ามันเกิดมาจากอะไรกันแน่ ระหว่างอุบัติเหตุและกรรมที่ลูกจ้างคุณประดิษฐ์ได้ก่อไว้ แต่ถ้าใครสรุปว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้มันมาจากอุบัติเหตุคุณประดิษฐ์ก็จะขอตั้งข้อสังเกตไว้สักนิดนึง ถ้าเป็นอุบัติเหตุจริงแล้วทำไมผู้โดยสารคนอื่นๆที่มาด้วยกันถึงไม่มีใครบาดเจ็บร้ายแรงถึงขนาดต้องตัดแขนทิ้ง เป็นไปได้หรือไม่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้มันเป็นกรรมที่ลูกจ้างคุณประดิษฐ์ได้ก่อไว้กับตัวแลน และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอย่างที่คิดไว้แสดงว่าในโลกนี้ไม่ว่าใครจะทำอะไรกับใครไว้ที่ไหนเมื่อไรอย่างไร ผลการกระทำไม่ว่าจะดีหรือเลวผลอันนั้นมันจะต้องสะท้อนกลับมาหาตัวผู้กระทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะช้าหรือว่าเร็วและตอบกลับมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง ปัจจุบันคุณประดิษฐ์ไม่ได้เจอกับลูกจ้างคนนั้นมานานแล้วไม่รู้ว่าเขาเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง แต่ว่าคุณประดิษฐ์ก็ภาวนาอยู่อย่างเดียวว่าผลกรรมที่เขาก่อไว้เขาก็ได้รับตอบสนองพอสมควรแล้วขออย่าให้ชีวิตของเขาต้องเลวร้ายกว่าที่เป็นอยู่เลย เพราะแค่นี้สิ่งที่เขาได้รับก็ทำให้ชีวิตเดือดร้อนมากพออยู่แล้วครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษวันนี้เป็นเรื่องที่คุณประกอบเล่าให้ฟัง คุณประกอบเล่าว่ายายผล คนข้างบ้านแก พอแกอายุ70แล้วแกก็เดินไม่ได้ขึ้นมาในวันหนึ่ง แกพยายามให้ลูกหลานพาไปหาหมอ ทั้งหมอที่โรงพยาบาลแล้วก็ หมอนวดหมอจับเส้น ลูกหลานก็พาไป แกให้พาไปไหนก็พาไป พวกเขามีรถกัน ลูกชายคนหนึ่งมีรถปิกอัพลูกสาวอีกคนก็มีรถเก๋งเอาไว้ขับไปทำงาน พอวันอาทิตย์ก็ว่างพาแกไปได้ตัวลูกชายนั้นที่มีปิกอัพนะเขาทำงานที่อบต.ไม่ว่าจะไปหาหมอที่ไหนยายผลก็ยังเดินไม่ได้จนแกชักหมดอาลัยตายอยาก และคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องของเวรกรรมที่แกเคยทำเอาไว้เมื่อครั้งก่อนโน้น ก่อนที่แกจะเดินไม่ได้นั้นแกก็ไม่ได้หกล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเลย ก็แค่แกตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งพอลุกขึ้นก้าวเดินก็รู้สึกขามันขัดขัดเท่านั้นเอง ทีแรกก็เป็นขาข้างซ้ายก่อน แล้วอีกวันขาข้างขวาก็เป็นด้วย แกก็นึกว่าไม่เป็นอะไรมาก พอ3 วันเท่านั้นมันก็ปวดจนแกร้องโอยโอยบอกให้ลูกหลานซื้อยาให้แกกิน ได้ยามากินแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น พอสัก7 วัน แกก็ถึงก็ต้องค่อยๆนั่งถัดไปเพราะว่าลุกขึ้นเดินไม่ได้แล้ว มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งพูดกับลูกๆของแกว่าแกอาจจะโดนของโดนคุณไสยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอยู่ดีๆแล้วเดินไม่ได้เนี่ยมันน่าแปลกมาก พอเรื่องโดนของเข้าหูแกแกก็ตกใจ ลูกๆก็หารือกันว่าจะเอายังไงมีคนแนะนำให้พาไปหาพระอาจารย์ที่เก่งทางนี้ อยู่ห่างบ้านประมาณสัก30 กิโลเมตรเท่านั้น ลูกๆก็ไม่รอช้าพยุงตัวแม่นั่งรถไปยังวัดแห่งนั้น พระอาจารย์ท่านก็ทำพิธีต่างๆนานาถอนคุณไสยออกจากตัวแก ยายผลก็ตัวสั่นไม่รู้เป็นอะไรไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ก็บอกกับลูกๆอย่างนั้น แต่หลังจากถอนคุณไสยแล้วยายผลก็ยังเดินไม่ได้เหมือนเดิม แกก็ให้ลูกพาไปที่วัดนั่นอีก พระอาจารย์ก็ทำพิธีอีกก็ไม่ได้ผลดีอะไรขึ้นกว่าเดิม ลูกๆของแกพาไปหาหมอหลายสำนักแต่ผลที่ออกมาก็ทำให้ตัวยายผลเองท้อ ใครมาเยี่ยมแกก็มักจะบอกพวกเขาว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรม เพราะว่าตัวแกเองก็ทำกรรมเอาไว้ไม่ใช่น้อยแกจะไม่ไปไหนแล้วอยู่บ้านนี่แหละตายก็ตาย แกเล่าว่า เมื่อแต่งงานมีครอบครัวแล้ว แกเป็นคนหาปลามาต้มแกงเองเพราะว่าผัวของแกไม่ชอบหาปลาหาก็ไม่ได้ แกก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนทำบาปไม่ขึ้นก็เลยไม่ให้เขาไปหาละเสียเวลาไปเปล่าๆส่วนตัวแกเองนั้นตกปลา หักขาปูนิ่มเอามาทำเหยื่อ นอกจากปูนิ่มแล้วก็ยังมีตั๊กแตนเด็ดขามันออกเกี่ยวเบ็ดหย่อนลงไปล่อปลา อยู่มาปีหนึ่งปลูกมันสำปะหลังเอาไว้บนคูดิน มันก็ลงหัวดีมากแต่งูเขียวหนีน้ำมันเกาะกอดพันกันเขียวเขียวอยู่บนยอดมัน บางทีดูไม่ออกว่าไหน งูไหนใบมันยั่วเยี้ยไปหมด ก็เลยทุบเสียตายไปมากมาย ไปทำมันก่อนที่มันจะทำแกแกคิดอย่างนั้น ตอนที่แกปลูกงาก็ทุบตะขาบตายมากมาย ตะขาบมันอยู่ในกองงายุบยับไปหมดก็ต้องทุบมัน กลางคืนฝันว่ามันไต่อยู่ที่ข้างที่นอนผวาเลย เสร็จแล้วแปลงนาที่อยู่ในที่ลุ่มชายหนองน้ำใหญ่นั้นงูเห่าก็ชุมแกกลัวมากระแวงกลัวงู แต่ก็ต้องทำแกได้งาก็เอาไปขายที่ตลาดส่งที่ร้านเถ้าแก่เฮง เขาก็เอาไว้ขายพวกทำกระยาศาสตร์ ขายงาไป1กระสอบซื้อทองได้2สลึงขายกันเป็นถัง ตะขาบตัวใหญ่ๆแกฝันอยู่เสมอมันมากันจังมันมากันเต็มไปหมดตามข้างที่นอน แกตกปลาแกใช้กุ้งตั๊กแตน ตั๊กแตนนี่โฉบเอา บางทีมันกระโดดลงมาในท้องเรือก็คว้าหมับเด็ดหัวเลยเด็ดปีกเด็ดขาเอาแต่ตัวเกี่ยวเบ็ดตกปลาหมอ ปูก็เอามาแกงได้แกงกับหน่อไม้ดองเอาน้ำมันผัดพริกแกงให้หอมก่อนอร่อยแล้วพาข้าวลงท้องได้เยอะ ปลาไหลก็เหมือนกัน แกงกับหน่อไม้ดองนี่ก็อร่อยมาก หน้าน้ำน้ำเต็มทุ่งเขาก็ทอเสื่อกัน เบื่อทอเสื่อแล้วก็พายเรือหาผักบุ้งเอามาทำเตาล่อปลาไหล เอาตะแกรงช้อน ตะแกรงก็จ้างตะพุดเกสาร มีขอบแข็งแรงขอบสูงๆกันปลาไหลหนีออกไป ช้อนใต้เตาเอาไม้กระทุ้ง พอได้ก็เอาใส่ไหที่ตั้งไว้กลางเรือได้เต็มไหเอาใบข้าวม้วนอุดปากไหไว้ แล้วก็ยังจะตกกุ้งอีกโอ้มันล้วนแต่เรื่องหากิน แล้วก็เรื่องที่จะต้องทำบาปทำกรรมทั้งนั้นเลย ตกกุ้งก็ไปหนองใหญ่โน่นมีสายคร่าวระโยงระยางเอาเชือกปอนั่นแหละทำเหลาไม้แหลมยาวๆหั่นมะพร้าวเอาไม้แหลมเสียบ หย่อนลงในน้ำล่อให้กุ้งมันมากิน หนองใหญ่มันกว้างลมพัดระลอกคลื่นอย่างในทะเล ใช้ตะเกียงใส่กระโปรงไปกันหลายคนพายเรือเป็นแถวสนุกเอาข้าวไปกินกันไม่ง่วงนอนหรอกยิ่งได้ยิ่งตาสว่าง ค่อยๆยกสายคร่าวไปเรื่อยๆย้อนกลับไปกลับมาคอยดูว่ามันมากินหรือยัง เจอตัวมันกำลังกินมะพร้าวอยู่ก็ใช้สวิงช้อนใต้น้ำ ค่อยๆอย่าให้มันรู้ตัวเดี๋ยวมันจะหนีไป พอได้ก็โขกใส่ท้องเรือ ตัวใหญ่ต้มยำกินอร่อยสดดีเนื้อหวาน น้ำมะขามสดนี่ก็ดีนะหน้าที่มันไม่มีมะนาวก็ใช้มะขามสดนี่แหละ พริกขี้หนูใส่เกลือเค็มๆ พริกเผาหอมกระเทียมเผาใบโหระพา พลากินก็ได้อร่อยทั้งนั้น พอเข้าหน้าแล้งเดือน4เดือน5ก็จะต้องไปทำบาปอีก ไปยกยอที่หนองใหญ่ ยกเอาปลามาทำปลาร้าเอามาย่างเอาไว้กินหน้าเกี่ยวข้าวเตรียมกันเอาไว้เลยข้ามปี หน้าเกี่ยวข้าวไม่มีเวลาหาปลาเลยต้องรีบเกี่ยวข้าวให้เสร็จไม่อย่างนั้นข้าวจะร่วงจากรวงเสียหายหมด รอมาทั้งปีเสียหายไปก็เสียดาย แต่จะว่าไปหน้าเกี่ยวข้าวนี่บางทีก็ได้ปลาก็ปลามันตกคลักอยู่ตามแอ่งเล็กแอ่งน้อย ก็ไปหาปลาตกคลักเอามาทำปลาร้า เพิ่งจะเลิกทำอย่างนั้นเมื่อ10 กว่าปีนี่เอง ตอนหลังก็เลยหาปล่อย แต่ตัวเล็กนะตัวใหญ่ก็เอาไว้กิน ทำไงได้มันต้องกิน ตัวเล็กก็ปล่อยในคลองหน้าบ้าน มีอยู่คนหนึ่งชื่อตาฟื้นคนบ้านนาแกหาปลาปล่อย เขาว่าเวลาตายนะแกตายสบายไม่ทุกข์ทรมานอะไรเลยนอนหลับแล้วก็ไม่ตื่นหลับไหลแล้วก็ตายไปก็คงไม่รู้ตัวว่าตายความตายอย่างนั้นไม่เจ็บปวดไม่ร้องโอยโอยโอย มีอีกคนยายมีนี่หาปลาปล่อยเหมือนกัน ก่อนนั้นก็หาปลากินแต่พอแก่แล้วหาปลาปล่อย คนนี้ตายไม่ลำบากเขาว่าแน่นท้องหน่อยเดียวแล้วก็ไปเลยตายเลย อีกคนหนึ่งชื่อตาฟื้น แกเป็นคนตัวใหญ่แกเอาถังน้ำนี่มัดท้ายจักรยานเที่ยวปั่นไปหาปลาตกคลัก ถ้าแกไม่เอาไปปล่อยมันก็จะตายค้างแห้งอยู่อย่างนั้นแหละ ลูกปลาเล็กๆไม่มีใครเขาช่วยมันแต่ถ้าตัวใหญ่ตัวโตนี่ก็ไม่เหลือแต่ตัวเล็กมันก็ต้องตายแห้งคาดินคาโคลนไป ที่ยายผลกลัวว่าเวลาตายจะเจ็บปวดทรมานก็เพราะว่าแม่ของแกตายอย่างทรมานมากเจ็บปวดเหลือเกิน แกไม่อยากเป็นอย่างนั้นทรมานที่สุดและแกก็กลัวอย่างที่สุดว่าจะเป็นอย่างนั้น แกสวดมนต์ภาวนาให้รอดพ้นอย่าให้เหมือนแม่ แกภาวนาอยู่ตลอดอย่างนั้นแล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าตัวแกเองก็คงไม่แคล้วจะต้องเจอแบบนั้น เพราะว่านอกจากเดินไม่ได้แล้วแกก็ยังปวดอีกด้วย พอปวดก็ยิ่งนึกถึงเวรกรรมเวรกรรมที่ทำมาตลอดแกก็เลยคิดว่าที่แกกำลังโดนอยู่เนี่ยมันก็คงจะเป็นเพราะเวรกรรมที่แกเคยทำเอาไว้ หักขาปูมั่งหักขาตั๊กแตน พอมาตอนนี้เขาก็หักขาแกบ้างก็เลยเดินไม่ได้ พอคิดอย่างนี้ใจแกก็ค่อยทุเลาเบาบางความกระวนกระวายลงได้ แกยอมรับมันได้แกก็สบายใจไม่ทุรนทุราย ขาไม่ดีลูกๆก็มีรถไม่ต้องเดินเหมือนกับสมัยก่อนแล้วมันสะดวก ไม่ต้องใช้ขาก็ได้มีรถเป็นขาดีเหมือนกัน แต่มันปวดนี่สิไม่รู้จะทำยังไง แกมานึกนึกดูทำไมตัวแกถึงได้ทำบาปทำกรรมเอาไว้มากมายขนาดนั้น กุ้งหอยปูปลาที่เอามาต้มยำทำแกงได้แกเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่างนี้แหละบาปมันถึงได้มากมายล้นเหลือ ยายผลเคยไปทำบุญที่วัดแล้วไปเจอตาคนหนึ่งขาเดินไม่ได้ลูกเขยขับรถพามา ไม่ใช่คนที่หมู่บ้านหรอกแกเป็นคนทางจังหวัดนนทบุรีนน แต่คนในหมู่บ้านนี้ไปได้ลูกสาวของแกเป็นเมีย เขาชวนมาทำบุญก็เลยมา ตาคนนั้นเล่าว่าอยู่บ้านมีต้นไม้ไม่ใช่บ้านสวนอะไรหรอกบ้านเดี่ยวชั้นเดียว มีเนื้อที่กว้างหน่อยก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ 2-3 ต้นกระรอกมันก็มา แกดักกระรอกที่ต้นมะม่วงมันมาตามสายไฟเพราะว่าใกล้ๆหมู่บ้านนะมีสวนอยู่บ้าง พอมันเข้ามากินกล้วยในกรงดักมันก็ติดออกไม่ได้สิแกก็เอาขังกรงเลี้ยงไว้ ลูกชายคนโตของแกขาเขาพิการเนื่องจากอุบัติเหตุเขาไม่อยากให้แกกักขังมันเอาไว้ เขาก็บอกให้แกปล่อยมันไปให้มันหากินเองตามธรรมชาติของมัน แต่แกไม่ยอมปล่อย บางทีเขาก็แอบปล่อยมันไปแกก็ดักมันใหม่อีก ก็ขังกรงเลี้ยงมันไว้อีกแต่แกคิดว่ามันคนละตัวกันไม่ใช่ตัวที่ถูกปล่อยออกไป แกบอกว่า ลูกชายคงจะเห็นตัวเองเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยอยากให้ปล่อย ตัวแกเองเป็นคนชอบยิงนกตกปลามานานแล้วแล้วก็ชอบกินอาหารแปลกๆสดๆคาวๆ ก่อนโน้นแกเคยทำงานป่าไม้ แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งแกต้องปล่อยกระรอกที่กักขังมันไว้ก็เพราะว่าตัวแกเองลื่นล้มในห้องน้ำ แค่ลื่นล้มเท่านั้นแหละเดินไม่ได้อีกเลยทีนี้ รักษามาสัก100 หมอได้แล้วมั้งแต่แข้งขาก็ยังใช้การไม่ได้ แกต้องกินยาแก้ปวดอยู่โดยตลอดไม่อยากจะกินหรอกแต่มันปวดก็ต้องกิน เขาว่าตับไตมันจะเสียหมดแต่มันทนปวดไม่ไหวก็ต้องเอา บางทียาเอาไม่อยู่ก็ต้องใช้กระเป๋าน้ำร้อนเข้าช่วย ยายผลได้ยินเรื่องนี้แล้วมันก็คล้ายกับแกที่กำลังชดใช้เวรกรรมอยู่ ยายผลก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่า แกเคยทำเขาไว้ก่อน เคยหักแข้งหักขาเด็ดปีกเด็ดหัวเคยทุบเคยตีเขาเสียตายดับดิ้น เวรนั้นกรรมนั้นมันตามมาเอาคืนแล้ว ถ้าคิดอย่างนี้ได้ซะก่อนแกจะไม่ทำบาปทำกรรมอย่างนั้นเลย ใครมาเยี่ยมแกก็เตือนพวกเขาว่าจะทำอะไรใครไม่ว่าจะมดปลวกหมูหมากาไก่อะนะ สิ่งที่มีชีวิต มีลมหายใจก็ให้คิดหน้าคิดหลังเสียก่อน ถ้าไม่ยับยั้งชั่งใจเอาไว้ลงท้ายก็จะเป็นอย่างแก มีตาคนหนึ่งมาเยี่ยมแกก็ญาติญาติกันนั่นแหละมาพูดบอกว่าดีแล้วที่ชดใช้กรรมให้มันหมดสิ้นเสียแค่ในชาตินี้ พอไปเกิดชาติหน้าจะได้ไม่มีเวรกรรมติดตัวไปอีกจะได้สุขสบายไม่เจ็บไม่ไข้กับใครเขา แกก็คิดว่าตาคนนั้นน่ะ พูดจาเข้าท่าดี แต่พอปวดหนักๆขึ้นมาแกทนไม่ไหวก็คิดว่า ไม่เป็นไรอะถ้าแบ่งเอาไปปวดชาติหน้ามั่งมันก็คงจะดี จะได้ปวดชาติละน้อยๆไม่ทรมานมากนักโอ้ถ้าแบบอย่างนี้ไม่ไหวอะ แบ่งไปชาติหน้ามั่งเหอะ